สวัสดีครับ สวัสดีช่อง Jaranin คนบ้านๆนะครับ วันนี้ผมกสิได้พาพี่น้องมาเยี่ยมเยียนน้องมอสนะครับ มอส Kaset Lover Farm ที่ เอ่อ ปีที่แล้วได้มาครั้งหนึ่งกับน้องคมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเยี่ยมเยียนนะครับ วันนี้จะไม่มีวิชาการนะครับ วันนี้มาเยี่ยมดูว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันปีหนึ่ง อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่
โอ้วันนี้
เรียนเชิญครับ
พิเศษเลยวันนี้
<laughs> ครับผม
แต่ว่าวันนี้ไม่มีน้องคมนะครับ
ครับ
นี่ลุยเดี่ยวพอดีโอกาส
ยินดีพี่
ดีนะไม่ได้ไปไหนแบบช่วงนี้
ครับ ใช่โควิดด้วย
ไปไหนไม่ได้เลยช่วงนี้ก็
ใช่ผมก็อยู่แต่ที่ฟาร์มเนี่ยนะครับพัฒนาฟาร์มไปเรื่อย
อ่าฮะเดี๋ยววันนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงว่าจะ แต่รู้สึกเห็นเห็นในเว็บไซต์รู้สึกจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะว้าวขนาดไหนครับ
ๆ <laughs> ครับเรียนเชิญครับ
เออ โหมีจุดคัดกรองด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวก็
นี่ขนาดแบบ โหแบบว่า
เป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์มเฉยๆยังมีจุดคัดกรองเลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือทำเผื่อไว้เพราะว่าลูกเผื่อลูกค้ามาเยี่ยมชมเงี้ยก็สามารถที่จะ
อื มอืม
กดแอลกอฮอล์ล้างมือได้
โหนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เดี๋ยวเราติดตามน้องมอสเข้าไป
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวจุดแรกมีอะไรแนะนำครับน้องมอส
อ่าจริงๆตรงนี้อย่างฝั่งนู้นตอนแรกเนี่ยตอนแรกฝั่งซ้ายมือผมตอนแรกก็จะมีพวกสัตว์สัตว์เลี้ยง
อ๋อนู่นเหรอ
คือสมัยพี่นิคมมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดก่อน
อ๋อใช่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 เออใช่ใช่
ผมก็เลย renovate ทำที่เลี้ยงเป็ดใหม่แล้วก็ขุดบ่อขุดบ่อน้ำเพื่อแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นหนองไว้ใช้น้ำในในฟาร์มครับ
อืม อืม
แล้วก็
อ่า
พอดีมันมีน้ำแล้วมันเย็นต้นไม้เยอะก็เลยก็เลยทำเหมือนเป็นแบบว่าร้านกาแฟเล็กๆด้วยตรงนี้เลย
อ่าฮะ โอ้มีร้านกาแฟด้วยแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยวเชิญชมเชิญชมครับจากตรงถ้าย้อนกลับไปดูคลิปคลิปแรกๆปีที่แล้วก็จะจะจะเห็นว่าเป็นเล้าเป็ดใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูครับ ใช่ใช่ใช่ ว้าว
ตอนนี้ก็จะเป็น เป็นร้านแบบว่า เล็กๆใช่เมนูก็นะ ขายน้ำหลากหลายครับหลายหลายอย่าง
โอ้มี
นะครับเมนูแนะนำเนี่ยครับมาเป็นเมนู มีทั้งกาแฟชานมต่างๆอิตาเลียนโซดาครับ
อืม
เมนูเราก็เป็นสลัด ของเราก็กินที่นี่ได้เลยน้ำจิ้มสูตรเราด้วย
อืมโอ้แต่ก่อนตรงนั้นมันเป็นเป็ดมีเป็ดมีอะไรนะ
ครับพี่ อ่าใช่ตรงนั้นจะมีอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วผมไม่ได้เลี้ยงเป็ดแล้วเลี้ยงไก่แทนเป็นไก่อารมณ์ดี
อะไร เออ
ใช่แล้วในแนวนี้มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไว้ นี่ครับ ปลานิลเห็นไหม ครับไก่ก็อยู่ในนั้นครับ
อืม
เดินไปดูได้แล้วก็ปล่อยแบบแบบอารมณ์ดีเลย
อ๋อเดี๋ยว
อ่าเล่นเชิญครับเล่นเชิญ แล้วก็มีกระต่ายไว้เลี้ยงโชว์ครับเผื่อลูกค้ามาถ่ายรูปได้ นะครับมันก็จะมา
อืม
เชิญนะพี่เข้ามาได้เลย นี่เราก็ปล่อยแบบ
ต้องปิดป่ะ
เอามาเดี๋ยวผมปิดให้ นี่ฮะเป็นแบบ ไก่ลมดีมันก็แบบไม่ดื้อ นี่
อันนี้เรียกว่าไก่อารมณ์ดีใช่ไหม
ใช่แบบลมดีคือเราปล่อยเขาเลยครับ เลี้ยงแบบปล่อยเขาเลยเขาก็กินอาหารแล้วก็กินผักกินอะไรด้วย
อ่า แล้วก็ไข่ใน
ใช่ก็ไข่ในนี้
ในฟาร์มด้วย อ๋อ
เนี่ยพี่มีไข่อยู่เขาก็ไข่อยู่
อ๋อเหรอ
วันหนึ่งตอนนี้สิบฟองเพราะว่ามีสิบตัวที่เริ่มไข่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ส่วนอีกประมาณสิบสองตัวกำลังเป็นชุดที่สองครับ
อืม ก็บอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้เราจะไปแบบ ยาวๆแบบไม่ตัดต่อเพราะจะพาเดินเดินดูอย่างเดียวเลยวันนี้
ได้ได้ ได้ได้เดินชมเดินชมเดินชมครับยินดีครับ นี่ฮะมันก็จะเชื่อมกันโซนสัตว์เลี้ยงน้ำแล้วก็ร้านเนี่ยฮะชิวๆบรรยากาศก็จะนั่งชิลเลยนะครับ
อืม
เป็นบรรยากาศแบบชิลๆเลยใช่
โอ้โห
ทางนู้นก็จะเป็นแบบว่า เออ เนี่ยมันจะเป็นโรงเพาะโรงอะไรที่
อืม
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะไปขึ้นขึ้นไอหอไอจุดไอเฟลที่เราเคยดูกัน
ใช่ใช่
หอนี้ลงเพาะยัง
ใช่ใช่นี่ก็เป็นโรงเพาะเดี๋ยวก็จะ renovate ใหม่ครับกำลังทำ
อ๋อ
ทำใหม่อยู่ตอนนี้ก็เริ่ม
อ๋อแคคตัสย้ายมานี่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่นะพี่ก็เดี๋ยวทำโรงด้วย
อะไร
น่าจะอีกประมาณต้นต้นเดือนหน้าครับกุมภาก็ทำโรงไทตัสด้วยเหมือนืกัน
อ ม
เนี่ยเป็นต้นกล้าทั้งหมด
โหคราวที่แล้วไม่ได้จอดลึกเลย
ใช่ใช่ใช่ ทางซ้ายนู้นก็เป็นแปลงผัก
อ๋อไป
นี่แล้วก็นี่ฮะพี่ อันนี้ก็เป็นแปลงแปลงยาวเลยครับ
อืม
นี่คือแบบโซนสลัดของเขาเลยล้วนๆยาวๆเลยครับประมาณห้าสิบเมตรได้อยู่
อ๋อมีกี่พันครับ
สิบแปลงครับพี่
สิบแปลงกี่พันเนี่ย
อ๋อประมาณห้าชนิดครับ
โอ้ห้าชนิดเลย
ใช่ครับ green oak red oak green cos red cos ได้เขียว
อ๋อ
ปลูกกลางแจ้งอย่างนี้เลยพี่
อะไร อ๋อนี่แคคตัส
มาเลย
โอ้นี่เปลี่ยนแปลงมากเลยนะตอน <laughs> ปีแล้วยังเป็นป่าอยู่เลยตอนนี้
ใช่ ป่าอันนี้ก็ ขยับมาอันนี้วางชั่วคราวก่อนเดี๋ยวกำลังจะทำโรง
โอ้ อ่า
สวยๆให้แบบลูกค้าเดินเล่นได้อะไรเงี้ย
มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยเข้ามา
นี่เอาไว้กินเองพี่ก็เคลอันนี้ก็ดังๆเราก็ปลูกไว้ขายเล็กๆน้อยๆด้วยข้าวโพดก็
อืม
ปลูกไว้กินเล่นครับบางทีเราสนใจพันธุ์ไหนแล้วก็มาปลูกลองปลูกไว้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเป็นแปลงทดลองเรา
เอ่อ
แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ทดลองเราเหมือนเดิม
อืม
ก็แบบอ่าอะไรมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มาลองปลูกไว้เงี้ย
ก็หลักๆก็เหมือนเดิมก็จุดเด่นคือขายสลัดใช่ป่ะ
จุดเด่นคือ ใช่ผักสลัดก็คือผักสลัดชูโรงไปก่อนแล้วเราก็ให้คนเข้ามาดูบรรยากาศก็คือเราพยายามทำบรรยากาศให้มันแบบเกษตรแท้ๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม อืม แต่ที่พี่เห็นเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงตรงที่เป็นคาเฟ่นะคาเฟ่เล็ก
ใช่ ครับเป็นแบบว่ามันกึ่งๆที่แต่เราไม่ได้เน้นทางนั้นเราเป็นแบบว่าศูนย์เรียนรู้แหละ ศูนย์รู้เกษตรถ้าแบบคนเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถมากินน้ำกินอะไรได้
ๆโดยโดยปกตินี่เราได้ลูกค้าจาก
ก็คนที่สนใจเกษตร
เอ่
ครับแล้วก็คนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้คือเขาหาไม่ได้อะไรเงี้ยในเมือง
อ อืม
ตอนนี้พัทยาก็แบบ หาที่โล่งๆปลอดปลอดโปร่งอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออมานั่งเล่นนั่งชิล
อ่า อ่า ก็ต้องบอกได้เลยว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย
เชิญที่ได้ ครับผม
โอ้โหดูพี่น้องครับดู
เนี่ยนี่ก็เป็นโรง
นะ
นี่ก็ตอนแรกครับมันสามารถปรับประยุกต์ไปได้ด้วยจากแบบว่า โรงเก็บฟางอย่างเงี้ยก็คือทำทำเก็บฟางเก็บอุปกรณ์ด้วยโลโลนิดนึง
อืม ไอ้ที่แบบนี้ เพาะหรือว่าขายขายได้ปะ
ต้นเด็กใช่ก็เดี๋ยวเอาไว้ขายด้วยครับแต่ว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพาะก็เลยเอาไว้ในร่มก่อน
เออ ไอ้อย่างนี้ ไอ้อย่างนี้ก็จะ
ต้นหนึ่งก็ประมาณสองสามร้อยแล้วแต่
โอ
แล้วแต่สีแล้วแต่ขนาด
้ โอ้
ใช่
แต่จริงๆถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแคคตัสจริง ปกติเลยนะ
ใช่ราคานี้เลยครับพี่ไม่แต่ว่าลูกค้าซื้อไม่ซื้อก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนด้วย
ราคานี้ใช่ป่ะ อืม
แล้วก็ชำเผื่อไว้เผื่ออนาคต
อ๋อ นี่ก็เลย
อันนี้ต้นสนพี่
ต้นสนใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ คือเขาก็นางก็ทำเล่นๆนะครับสนุกสนุกกับแบบเวลาว่างแล้วก็ทำอะไรเงี้ยกัน
อื ม
เลยน้อยๆเนี่ยนี่ก็เผื่ออันนี้ไปอบรมได้ด้วย
โหตรงฝั่งนู้นก็มีนะจาก
มีมีข้างบนเป็น
จากป่า
แอปเราดูได้เราดูได้
<laughs> จาก
แล้วปลูกตรงนี้ก็เป็น สลัดอีกนิดหน่อยครับไว้เป็นแบบขั้นระหว่าง
อืม
แล้วก็ปลูกหญ้าอาหารสัตว์ไว้ก็คือถั่วปะป้า
อ๋อ
เป็นให้กระต่ายกินพี่ขายให้กระต่ายเนี่ยพี่ดูกล้วยกล้วยหอมไหม สวยไหม
โหเดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน
กล้วยหอม หอมทองพี่อันนี้ อาจจะเจ็ดหวีได้อยู่ครับ
อ๋อ
สวยๆเลยอันนี้
กี่ต้นประมาณกี่ต้นเยอะเลยนะเห็น
กล้วยเยอะครับกล้วย
เห็นตามลูกหูลูกตาเยอะมากเลย
น่าจะเป็นร้อยข้างหลังก็ของผมหมดเลยพี่ถูกแล้ว
ใช่ป่ะ
ได้นะทำบ้า
นี่พื้นที่เต็มยังยังไม่เต็มนะเนี่ยนะ
ยังครับยัง
โหยังอีกยาวเลย
ทำไปเรื่อยๆพี่เพราะว่าหน้าฝนมันก็ปลูกแล้วเนี่ย
อ๋อ
น้องฝึกงานเอามาปลูกแล้วก็ลองไว้กินเองด้วยขายด้วย
อ๋อ
ถั่วฝักยาวถั่วพูแตงกวานะครับ
อืมอันนี้มีมันมันพวก
มันห้านาทีใช่มัน
พื้นที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่หมด
ตอนนี้ผมทำมาประมาณสามไร่
สามไร่นะ
แต่จริงๆมันมีเจ็ดไร่
แต่ยังไม่เต็มใช่ไหม
ไม่เต็มครับอีกโหอีกสี่ไร่น่าจะฝั่งนู้นปลูกมันไว้ก่อน
<laughs> เออแต่ก่อน
เดี๋ยวค่อยๆขยับไปพี่
แต่ก่อนมานี่แถวนี้เราเข้าไม่ได้เป็นเป็นเป็นป่าไง
เป็นป่าใช่อันนี้ผมก็ขยับมาเป็น
อืม
ปลูกหมูมันของลุงคุณลุงไว้แล้วก็เดี๋ยวพอมันมันถอนไปแล้วก็ค่อยๆขยับทำแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
คือจะแบบไม่ได้ทีเดียวมันจะดูแลไม่ได้เราต้องฝึก
อ๋อ
skill เราจนแบบ เออตอนนี้ใหญ่แล้วเราก็ดูแลใหญ่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ขยับไปค่อยๆทำไป
อ่าฮะ
แต่น่าจะปลูกกล้วยนำ
โอ้
อืม
กล้วยใช่ป่ะ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะก็คือผมปลูกแล้วขายได้ไงมีที่ขายมีอะไรเงี้ย
อืม
ลูกค้าก็จองตลอดแล้วก็กินแจกชาวบ้านชาวบ้านด้วยแล้วก็เลยปลูกไว้เนี่ย นี่ก็เกือบห้าสิบต้นลงไว้ห่างๆไว้ก่อนเดี๋ยวพอมันโตแล้วก็เสริมเข้าไปอีกด้วยกล้วยอื่น
นี่นี่ต้นอะไร
มะรุมครับ
มะรุมอ๋อที่ใช่
อันนี้อายุ นี่ที่เห็นเนี่ยประมาณเอ่อครึ่งปีนะเกินครึ่งปีมาหน่อยเดียวเองเจ็ดแปดเดือน
มะรุมนะครับพี่น้อง
ต้นขนาดนี้แล้วพี่ใช่คือมันเป็นพืชโตไวทนแล้ง
อืม อืม
ไม้อบน้ำมันก็ ดีอะผมผมก็เพาะไว้เยอะๆเลยเพื่อจะลงข้างหลังนี่แหละให้มันเป็นเหมือน
เอาจริงๆอ่ะมีเอฟ
ป่าก่อน
ซี ติดตามเยอะมากเลยช่วงนี้โอ้โหถือว่าเป็น
<laughs> ใช่ใช่
จากจากแบบที่ไม่มีอะไรนะปีที่แล้วไม่มีอะไรเลยนะที่เรามา
ใช่ ไม่มีอะไรเท่าไหร่เป็นแบบทางเกษตรที่เฉยเหมือนคนทั่วๆไปแต่ปีนี้เราก็มาขยับแบบ
อื ม ขยับขยายขึ้นเลยนะ
ให้เห็นว่าเออมันเริ่มอยู่รอดเริ่มต่อยอดได้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ก็อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่หยุดนิ่งอะนะ
ใช่ทำทุกวันครับแต่ว่าวันละนิดละหน่อยวันไหนเรามีจังหวะขยายแล้วก็ขยายปุ๊บเข้าไปทีเดียวเงี้ยแต่ว่าวันไหนเรายังไม่ได้มีจังหวะแล้วค่อยๆทำอย่างน้อยต้องทำทุกวันวันเพาะต้นไม้หรืออะไรเงี้ยเราต้องเพิ่มตลอด นี่คือหลักๆการทำงานผมอะ
ก็ที่เห็น เดินเข้ามาก็เห็นทีมงานเยอะขึ้นนะใช่ไหม
ใช่เยอะขึ้นก็อยู่กันหลายแล้วตอนนี้
การเติบโตขึ้นมันก็ต้องตามตามยุคตามสมัยนะ
ใช่ ใช่ครับแรกๆก็ทำไม่กี่คนอันนี้ก็
อืม
เยอะแล้วพี่เกือบสิบคนได้
เดี๋ยว ไปเรื่อยๆวันนี้เราไปเรื่อยๆวันนี้
ได้ได้ได้เนี่ยกล้วยก็กำลังออก นี่นวะพันเตี้ยก็กำลังจะออกเหมือนกันนวะเตี้ยๆเลยเนี่ยต้นแค่นี้
อืม
ลูกดกนะพี่ต้นนี้ ได้พันมาเนี่ยเพิ่งแทงช่อแทงเครือ
อ๋อ
นวะเตี้ยเนี่ยเตี้ยๆแค่นี้ยังออกละ ก็จะมี เนี่ยส่วนใหญ่ก็แทงลูกหมดพี่แล้วก็ปักช่องห้าศูนย์ก็สวย
อืม
ลูกสวย อันนี้หอมบ้านผม
โอ้นี่พี่น้องเห็นแล้ว โอ้
หอมใหญ่บ้านผม
ถ้ามันสุก สุกนี่โอ้โหนี่
เนี่ยพี่นี่ก็โหไม่ธรรมดานี่ก็
กี่ลูกเนี่ย
น่าจะเกือบเกือบยี่สิบลูกหวีนึงอะ
อืม
ปกติเคยปลูกได้สูงสุดยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเลยเหรอ
ยี่สิบสองลูกหวีนึง ขายตอนนั้นไปหวีละร้อยสามสิบให้คุณครูที่เขาอยากกินกันเขาเขาซื้อ
โอ้ยถูกมากเลยแบบนี้
ใช่วันนี้ อันนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ขายแพงมากพี่คนเดียวคนจองละ
เออแล้วแบบเรามาซื้อพวก ถ้ามาซื้อในในในฟาร์มเลย
ราคา
ถูกถูกกว่าไหมหรือว่า
ใช่พี่ก็ค่าเข้ามาก็ราคาคุยกันได้ครับ
อืม
ใช่แต่ว่าเราต้องจองไว้ก่อนเพราะว่าบางอย่างกล้วยเงี้ยก็มีคนจองไว้ต่อเนื่อง
อืม
ก็คือบอกเออเราอยากได้กล้วยนะขอว่าเราสั่งผมไว้ผมก็จะเมมชื่อไว้แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลา
เฮ้ย แต่รู้สึกว่าวันนี้มีมีออเดอร์แล้ว
ออก ครับมีออเดอร์ผักผักยังมีตลอดอยู่แล้วพี่
<laughs> เออเดี๋ยวเราไปดูสวนผักที่แบบ ที่สามารถขายได้นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยว หลังคลิปเราค่อยไปดูหอคอยไอเฟล
ได้ได้ครับได้ครับ
นี่ก็คือสวน
ได้ครับผักนะ
อันนี้คือเก็บได้เลยป่ะ
ใกล้แล้วพี่มันจะอีกประมาณ ก็สัปดาห์นึงก็จะเจอจะดี
อ๋อ
มันจะไล่อายุไปเรื่อยๆครับ
ก็โดยโดย
ปกติผมก็เก็บตลอดอยู่แล้วทุกวันอ่ะ
อืม
ก็คือแปลงมันก็จะเป็นแบบแหว่งๆหน่อยมันจะไม่ได้เป็นแปลงเต็มๆเหมือนแปลงโชว์ข้างหน้านั่นคือแปลงเต็มก็จะเก็บทีเดียว
โดยประมาณกี่สัปดาห์เก็บ
ไม่เกินสี่พี่
ไม่เกินสี่
ก็คือ ผมเพาะไว้นู่นสิบห้าวันลงนี่อีกประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อ่าประมาณสามสามสัปดาห์ขึ้นไปก็เริ่มเก็บได้ละ
อืม
ก่อนอายุเขาอะไรเงี้ยใช่
เป็นแบบโอ้โหช่วงนี้กำลังฮิตเลยผักเนี่ย
ใช่ครับใช่
ผักนี้ตามโรงแรมก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
โรงแรมพี่ก็สั่งเยอะเลยนะ
ถ้าไม่รู้แล้วโรงแรมมีแขกนั่นคือสั่งเยอะออเดอร์เยอะนี่เสียดายช่วงนี้
อื ม
โรงแรมก็ออเดอร์น้อยก็สั่งแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพูดคุยในหอคอยกันนี่
ได้ได้ครับได้
อ่าโอเค ครับเดี๋ยว มาถึงหอคอยไอเฟลแล้ว
<laughs>
<laughs>
บรรยากาศพี่ชิวๆถ่ายรูป
อันนี้ไว้ถ่ายรูปนะโอ้บรรยากาศดีมากเลย
ดีตอนเย็นๆนี่คือ นั่งกินข้าวกินอะไรตรงนี้ดีดีมาก
อ่าแบบ ชิลเลย
ใช่ งามครับพี่
โอ้ปลาแบบ
ปลาตัวจะเห็นตัวใหญ่เลยฮะ
ที่เราเคยคุยคุยไว้นี่โหเป็นจริงหมดเลยนะ
ครับ
ที่คุยไว้ปีที่แล้วเนี่ยโหแบบสุดยอดเลย
แล้วว่าแบบจะเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อะไรเงี้ยทำปลาทำอะไร
แต่แบบบางคนนี่ แบบยกธงขาวตั้งแต่ <laughs> ครึ่งครึ่งปีแล้วนะโหแต่นี่เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย
คือไม่มันก็แบบว่าทำงานทุกวันพี่แต่ว่าเราผมพยายามหลักการคือต้นทุนต่ำๆไว้อะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเกษตรเป็นอะไรที่ถ้าเราลงทุนตุ้มเดียวทีเดียวมันก็ได้แหละเหมือนกันแต่ถามว่าผลตอบแทนมันออกกลับมาไม่เยอะไง มันต้องใช้เวลาในเป็นตัวกำหนดใช่ทีนี้เราก็เลยค่อยๆทำแบบจากอะไรที่เรามีก็ต่อยอดไปเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่เราทำไม่หยุดไงทำทุกวัน ใช่ มันก็เลยได้มาตรงนี้คือผมก็ไม่ได้เป็นคนมีทุนเยอะขนาดนั้นนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถามโหทำใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่คือเราทำถ้าพี่เข้ามาเห็นน่าจะเห็นพัฒนาการว่า
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้ ตู้มเดียวเงินเงินล้านเงินครึ่งแสนนะเราโยนลงไปแล้วแบบเปลี่ยนเป็นแปลงไปแล้วไม่ใช่เราค่อยๆแบบ
ใช่ใช่ใช่ เล็กๆจากเล็กๆเลยนะ
อ่าทดทดลองไปแล้วตรงนี้เอ้ยมันดีแล้วก็ขยับขยายตรงนี้วันนี้เราขยายเต็มแล้วเราไม่มีอะไรทำก็ขยายเพิ่มอีกอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะใช้แรงแรงงานแรงคนแรงใจมากกว่าใช้แรงเงิน
ก็เดี๋ยวรายละเอียดหรือว่าอะไรเนี่ยพี่น้องสามารถไปดูคลิปผมได้แล้วก็ไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆก็ได้
ใช่ใช่ ได้
ทางเพจ Facebook ต่างๆ
ได้
ก็
เดี๋ยว
จะดูว่าจะดูที่ โอ้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนเรื่อยๆ
ต้องใช้ความอดทนนะ
อดทนพี่แล้วก็แบบใช้อ่าหลายๆอย่างในการพูดคุยกับทีมด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบมันเพราะว่าแต่ละช่วงมันก็มีช่วงที่ดีและไม่ดีของการทำเกษตรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ใช่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องมอสมากนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่มาเยี่ยมเยียนนะนะ
ครับฝากไว้ด้วยพี่เกษตรเลอฟาร์ม
ก็ อ๋อโอเค
ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับน้องมอสครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ